สบายดีเฮ้ย สู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงกับ 2 นาที สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็วันพุธวันที่ 12 บ่เฮ้ย มื้อนี้นางหากะมาแต่ทำบุญ สู่ผู้สู่คน หิวข้าวเองนะ หิวข้าวแฮงเฮ้ย สิพามาแกงเห็ดนางฟ้าสู่กิน ไปกันเลย เฮาก็เตรียมเรียบร้อยทุกคน ก็เครื่องปรุงเฮาก็บ่หลายนะ มีแต่ปลาแดกแป้งนัวนะทุกคนเนาะ แต่ว่านางสิขอกินมะขามหวานก่อนบ่ายข้าวเฮ้ย นางหิวข้าว งวกหน้างวกหลัง <coughs> แกงใส่หม้อกระทะคือเก่าเฮ้ยทุกคน แล้วก็สิเทน้ำลงเลย เอาบักบวบก่อน มีบักบวบอยู่ เอาบักบวบ กินแต่เครื่องแกง เฮาก็หากะเอามาบักบวบนะทุกคน ลืมเฮ้ย ใส่อะไร เออ นี่ดิ อ้าย ต้มก่อนมะขาม ครึ่งหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย สิมาตำหมากพริกก่อน มันใส่สามหน่วยเนาะเฮ้ยเนาะ ทุกคน มื้อนี้ก็ อันนางลงวัดกะ เอฟซีเพิ่นท้วง กันในบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นว่า นาตาลีเอ้ย เพิ่นว่าหัวคนเจ้าจนเมื่อยในคลิปนะ เพิ่นว่าคลิปสั้นให้ทุกคน เพิ่นเบิ่ง หัวจนเมื่อย เพิ่นติดตามเฮาก็ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ ที่เบิ่งที่ชมนาตาลี <coughs> คอเฮาก็แหบ คือวิทยุเบิดถ่านเนาะเฮ้ย มีแนวมากั้น มีแนวมาบังเฮาไว้อยู่ สิพาแกงเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ ผมก็ปานน้ำหมากจับ ตั้งใจว่าสิเอาม่วนชวนคุย ไปว่าเปิดกล้องแล้วก็ลืมเบิด จักสิเว้าหยังแน่ ลืมเลย ปลาแดกเฮาคือโคนคือเก่า ปลาแดกปลาค่อ <laughs> ปลาแดกปลาค่อ มันเป็นพวงสวรรค์แท้เลย โอ้ย ส่องทะบีนยังแว่นเลยนะ บาดนี้ก็สิใส่หมากพริกเลย หิวข้าวแฮงแฮง มื้อนี้นางไปทำบุญวันศีลเลย มื้อนี้วันศีลเพ็ญ นี่ก็สิมาตัดอันนี้ลงทุกคน ยังบ่ได้สอบ ยังบ่ได้แปลงใช่ไหม ไม่ใช่ละมีดนะ อันนี้ก็หากะคิดพ้อยังอยู่ในตู้เย็น ขึ้นมาเลย อยู่ในดังตัดเพิ่นผู้เธอ เฮาก็สิเอาเห็ดลงเลยทุกคน เอาเป็นตอนเลย มันจั่งแซ่บ เห็ดนางกะล้างแล้วแหละ พอดีคำ พอดีคำ อันดอกใหญ่ๆ เฮาก็ผ่าเอาเนาะเฮ้ย ดิน บ่ต้องผ่า มันดอกนั้น คันกินน้อยบ่แซ่บ ต้องแนวใหญ่มันจั่งแซ่บ <laughs> แงะน้อยแล้วบ่แซ่บ บ่เต็มปาก บ่เต็มคำ เอาใหญ่ๆ เห็ด น้ำไม่ได้เห็ดในกะลาพอแห้งทุกคน หม้อดัดมือ อันในเห็ดนางฟ้านี่มีเคมีเลยทุกคน เฮาเคยปลูก เคยปลูกกับคุณพ่อ เพิ่นสิใส่ปุ๋ย ใส่อะไรแนวนี่แหละ ใส่ในเห็ดนี่แหละ ถ้าว่าไผท้องเป็นกระเพาะก็สิผิดเด้อ เฮากินก็ได้ ก็สิเสียบสิเยิงหั้นนะ ประมาณจั่งซั้นละ บาดนี้เฮาก็สิเอาหยังโรย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮาก็สิหั่นหมากบวบลงซะก่อน เฮาแล้วจั่งหั่น หม้อเดือดจั่งหั่น ที่นางหิวข้าวแฮง กินห่อส้มไปก่อน โอ้ย บ่ายข้าวก่อน แซ่บแต่ใส่หิวข้าวเฮ้ย มะขามก่อนเฮ้ย ทุกคน ทุกคน หิวข้าวแฮง ขามหวานนะ จ้า บาดทั้งเอาหมากบวบลงเฮ้ยทุกคน ญาติเด้อเว้าเฮ้ยก็มีแต่เว้าให้ม่วน ชวนคุยแล้วเว้าให้หัว เว้าให้นัวให้ม่วนเฮ้ย บ่ว่ากัน หมากบวบไปเลยทุกคน เฮ็ดตอนใหญ่มันจั่งนัว บ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยนะ แต่อันตอนน้อยแล้วมันจาง จนว่าดำจนว่าแหล่เนาะ ลืมในตู้เย็นนั้น ทุกผู้ทุกคน แทนที่สิใส่พร้อมเห็ด ก็ซ่างดอก สุกคือกัน เอาลงเบิดนี่เลยเนาะ มันบ่มีแนวใส่ ลงเบิดนี่แหละเฮ้ย เฮาจะได้ยำแซ่บๆ หวานๆ เด้อ ตอนแรกนางว่าสิมาผัด นางบ่อยากกินมันปานใด จนว่าตายหมาดกว่าจะได้แกง ป๊าด จะมาคักปานนี้ทุกผู้ทุกคน โอ้ เฮ็ดอวยรวย มื้อนี้ก็เองลูกทำบุญเฮ้ย ทุกผู้ทุกคน เฮาก็โม่แปะโม่ เฮาทานนำหมู่ เฮาก็บ่ได้ทานส่ำเฮามีได้ เฮาก็ทานส่ำเฮามี หมู่เขาก็ทานหลาย เฮาละทานส่ำเฮามี นางกันลงไปใส่บาตร มันมีห่อส้มนะ เขาว่าใส่ไว้ มีมะขาม ว่ามะขามนี่แหละ เขาก็ใส่ มีข้าวต้มขนมนั่นแหละ แค่แบบมีข้าวเบือให้สิแซ่บ เขาบ่ได้ใส่ข้าวเบือ ให้สิไหม้กระตุกเลย เมื่อคืนนี่นั้น เองชอบจุดพักจุดทุกคน โอ้ย นอนไปนอนมาเหม็นขี้หมูเบิดคืนนะว่า ขี้หมูมันไหม้ มันหลั่งมาครับพี่น้อง มันมานำ มันนิ่ง อากาศมันนิ่งเลย มีเหม็นขี้หมู ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้กำลังกินข้าว เฮาก็สิมาปรุงทุกคน มื้อนี้สวยเลย <coughs> ใส่แป้งนัวกับชูรสก่อน หลายๆ เลย <coughs> ใส่เกลือทุกคน อย่ามันเค็ม น้ำปลา น้ำปลา ชิมก่อน มันก็แซ่บเลยเด้ แต่ผักอีตู่เขาเด้ ผักอีตู่ลงไปเลย เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อนทุกคน ตานางเฮ้ย ทุกผู้ทุกคน แกงเห็ดนางฟ้าใส่หมากบวบ มาเด้อ มารับประทานนำกัน มากินนำกันทุกผู้ทุกคน ยามมื้อเช้า นางก็หิวข้าวแฮง เว้าลงหน้าลงหลัง ขอโทษขออภัยเด้อทุกผู้ทุกคน กินคือเก่า แซ่บบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้เฮ้ย มา มา มากินนำกัน หมากบวบน้อยพอดียำปุดๆ โอ้ หม้อเองค่ะว่า หม้อ ตักเฮ้ย ตัก ตักใส่ถ้วย โอ้ น้ำลายไหล ความแซ่บความนัวบ่ได้ปราณีไผ ทุกคนมาเด้อ มากินนำนางเด้อ มาเด้อทุกผู้ทุกคน สองถ้วยนะ เผื่อหลายคู่หลายคน เผื่อเอฟซีนำ เอ้ย ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ เฮ้ย ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ ฮ้อน ฮ้อน ไอ้นาง ฮ้อนเด้ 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 ฮ้อน ไปรับประทานกันเลย แล้วคักแล้ว มาเด้อทุกผู้ทุกคน หิวแฮงแล้วบัดนี้นะ อ้าว ตกข้าวตกมือ คนสิมาหานางบ่เฮ้ย เอ้า มาก็มา ไผมาหา ต้นบวบคือคักแท้บัดนี้พุ้น ขายมา ตักสองถ้วย นี่ก็หลุดแล่นหลายใช่เนาะ เสียงหย่ำย่างแล้วบ่ได้ยิน มีแต่เสียงหลุด แซ่บ แซ่บ จังมาแซ่บขึ้นมาได้แม่ มาทุกคนทุกคน แซ่บว่าบ่เอิ้นเด้อเฮ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าว กับแกงเห็ด สิเมือมื้อใด บ่ได้ยินดอก พี่น้องมาหลิ้นนำ ความแซ่บความนัวเฮ้ย อาหารแบบลาวๆ สบาย ยามใดก็แซ่บยามนั้น ก็โหลดทำไมล่ะเฮ้ย โหลดนะ มันจะไปบุญธาตุอันนั้น บุญธาตุพนม นั่นโพด นาตาลีนั่นมักแหย่นะ คนลาวน่ะมักแหย่ คือว่าคักๆ แหย่กันนะ <laughs> คนลาวน่ะแหย่ม่วนนะ นางน่ะมักซูน บ่ผู้บ่าวหลายแฮงอยากแหย่ นิสัยนางจังซั่น นิสัยนางแนวนั้น ไว้คิดกันดอก แซ่บเฮ้ย มาเด้อ ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อ ทุกผู้ทุกคน พอเป็นกำลังใจ พอมีเหื่อมีแฮงเนาะ ทุกผู้ทุกคน ลางเทื่อก็ตลกแหน่ ลางเทื่อก็บ่ตลกแหน่ ลางเทื่อก็อิหยังแหน่นะ ก็ไปพ้อเอฟซีในบ้านเวินคูนหั่นแหละเพิ่นน่ะ ข้อยติดตามเจ้าอยู่เด้อ ข้อยเบิ่งเจ้าอยู่เด้อ ก็ขอบคุณคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชมนาง มีหยังก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ บ่ฮ้ายดอกจ้า เห็ดกะ ความแซ่บความนัว บักบวบก็หวานรวยๆ ไปแล้วเฮ้ย มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้า